สวัสดีครับ เช้าวัน เสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ผมโปรไฟล์อินสตูดิโอครับ วันนี้มาสวัสดี เมืองแก่นนคร แก่นคอนนะครับเมืองบรรยากาศถนนหนทาง ทางเมือง ขอนแก่นเนี่ย วันนี้จะไปทำธุระที่มขอนแก่น หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อยู่บนถนนกำลังขับรถนะครับ ในช่วงเช้าๆบรรยากาศ การจราจร ถนนสี่เลนนะครับ การจราจรแล้วก็ท้องฟ้า ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆพอวิทุยวิทุยนะครับ นานๆทีจะมีโอกาสมา เที่ยว มาทำธุระนะครับ มาแต่เมื่อคืนหมดละเดินทางมาแต่เมื่อคืนแต่ว่าเพิ่งจะ ลุกจากที่นอนนะครับเมื่อคืนนี้ก็นอนห้องพักแถวใกล้ๆนะครับ ว่าฮอดขอนแก่นประมาณ ตีสามนะครับ ด้วย ร่างกายต้องการพักผ่อนเลยหาห้องพักนอนนะครับ ตื่นเช้ามากก็เลย เก็บบรรยากาศนะครับความเจริญของถนนหนทาง ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แก่นนคร เทียบเท่ากับเมืองหลวงของอีสานเมืองหนึ่งนะครับ มีมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีศิลปินมี บุคคลสำคัญมากมายนะครับจังหวัดขอนแก่น มีตำนานมาแล้วต่อ มี นักปราชญ์มีโอ้ศิลปิน ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับเป็นตำนาน เมืองหมอแคนว่าได้
โอ้ย
ผมกลัวผมหลงเลนรถนะครับตอนนี้เป็นแปดเลนแล้วครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ภาคจะหลงเลนด้วยนี่ ขอนแก่นเมืองน่าอยู่มุ่งสู่มหานครแห่งอาเซียนนะครับ เราแอบซ้ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ เมื่อวานนี้ก็หลงรอบหนึ่ง เออเมืองอุบล เขาเล่นพิษนะครับไปกลับรถทุกคน แยกไปอำนาจคุณ โอ้ยขากไหล จากแนวเลย ทางเขาทางออก บรรยากาศถนนแปดเลนนะครับเจริญคากหลายการบ้านผังเมืองอำเภอชุมแพอุดรขอนแก่นตรงไป ฝ่ายจราจรบอกนะครับ มีคนกล่าวไว้ว่าเวลาจะไปไหนนี่ไม่ต้องถามคนอื่นนะครับ ให้อ่านป้ายจราจรเป็นพอเข้าใจไว้เถอะ แต่ว่าคันเขาเล่นพิษชีวิตเปลี่ยนเหมือนกัน <laughs> เออ จะไปอีสานเนาะ สอดไปทางสระบุรีก็ได้ นี่ครับขอนแก่นขอนแก่นเราจะไปที่ขอนแก่นนะครับบรรยากาศ ว่ามันอยู่ในกรุงเทพเพื่อน ถนนหนทางเจริญพัฒนาครับนะครับเมืองหลวงของอีสานอีกเมืองหนึ่ง เมืองแก่นขอนแก่นนครนะครับ มีโอกาสก็ได้พยายามพี่ยามน้อง นะครับ พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า ไฟ จราจรนะครับเป็นสีแดงอ่า นี่จอดรถนะครับ การเดินทางก็ใช้เวลาเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับจาก จังหวัดอุบลราชธานีขับมาเรื่อยๆ ไม่ได้ขับเร็ว นะครับก็ เป็นการเดินทางแบบ มาเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบ จอดพักด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับที่จังหวัดขอนแก่น นะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนหมายเลข อย่างคนแล้วซีรีบอกอยู่กันหนึ่งลงล่ะ หมายเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวมึงหมายเลขถนนกัน จะเลื่อนคักอยู่ครับเมืองขอนแก่น หลากหลาย รถลามากมายก่ายกองนะครับ มีห้างสรรพสินค้า ร้านค้าย่านธุรกิจเต็มไปหมดนะครับ คือความเจริญ ตรงให้ตรงหน้าบ้านหลังเก่าๆก็จะบ่ค่อยมีนะครับเริ่มจะหมดหายไปตามยุคตามสมัย พาพี่น้องบรรยากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะขอนแก่นขอนแก่นนี่หรือขอนแก่น โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม เออบรรยากาศโดยรวมพี่น้องได้เห็นนะครับจังหวัดขอนแก่น ผมโปรไฟล์อินสตูดิโอนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมนะครับให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศ ความเจริญความทันสมัยการพัฒนาของหมู่บ้านถนนหนทาง นะครับเส้นขอนแก่นนะครับ เจอกันใหม่คลิป อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากที่ เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ